สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องบันเทิงคนดังขอเสนอ หมาก-คิม หวานจัด ปล่อยภาพมุ้งมิ้ง ครบรอบความรัก 7 ปี เป็นคู่ที่หวานจัดหนักจัดเต็มสำหรับคู่นี้ หมาก ปริญและสาวคิมเบอร์รี่ ที่ตอนนี้จับมือกันมานานถึง 7 ปีแล้ว ความสวีทหวานก็ยังไม่ลดลง แถมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทุกวันนี้แฟนๆฟินตามไม่ทันแล้ว และในโอกาสดีๆ ครบรอบ 7 ปีของทั้งคู่ ทั้งหมากและคิม ก็ปล่อยช็อตสวีทๆน่ารักกุ๊กกิ๊กลงในอินสตาแกรมของทั้งคู่ โดยฝ่ายหมากได้โพสต์ภาพคู่ที่ถ่ายด้วยกล้องฟิล์ม ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า Happy 7 Anniversary My Little Daisy ด้านสาวคิมก็โพสต์ภาพฟิล์มเช่นเดียวกันลงในอินสตาแกรมและแคปชั่นว่า 7 Year in Lockdown with you หวานกันขนาดนี้พลาดไม่ได้ ที่เมื่อทั้งคู่โพสต์รูปลงแล้วก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการ และแฟนๆต่างพากันเข้ามาแซว หยอกและพากันมาเชียร์ให้ทั้งคู่ แต่งงานมีข่าวดีกันเร็วๆ ทางทีมงานบันเทิงคนดังก็ขอให้หมากและคิม มีข่าวดีไวๆนะครับ สวัสดีครับ